มาติดตามสถานการณ์ร้ายในสามจังหวัดภาคใต้กันบ้างนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการล้อมจับแกนนำกลุ่ม RKK ในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะก่อนที่จะวิสามัญคนร้ายดับหนึ่งรายและก็เจ้าหน้าที่เจ็บอีกหนึ่งรายค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบนะคะก็สนที่กำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดปัตตานีใช้กฎอัยการศึกเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายบริเวณบ้านเลขที่ห้าสิบบ้านป่าแดแต่แรตำบลบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสหลังจากสืบทราบว่ามีกองกำลังติดอาวุธ RKK กลุ่มของนายมัสซูการืเนาะยะกูมอซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับปวิอาญาจำนวนห้าคดีโดยได้หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวจึงได้มีการประสานกับผู้ใหญ่บ้านผู้นำศาสนามาช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้ผู้ต้องหาออกมามอบตัวจนกระทั่งเวลาผ่านไปนานสามชั่วโมงนายมัสซูการืนอก็ยังไม่มามอบตัวและใช้อาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมมยิงใส่เจ้าหน้าที่จนสิบโทพิสิทธิ์ศักดิ์ราชจินดาได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงปะทะกันประมาณสามสิบนาทีและเมื่อเสียงปืนสงบลงพบว่านายมัสซูการืนอถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณหน้าห้องน้ำภายในบ้านพัก และจากการตรวจค้นนะคะก็พบอาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมมจำนวนหนึ่งกระบอกและระเบิดชนิดขว้างจำนวนหนึ่งลูกด้วยกันเจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตรวมทั้งผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเกรงว่ากลุ่มคนร้ายจะหยิบยกประเด็นการวิสามัญนายมะซูการืนอไปประชาสัมพันธ์และปลุกระดมให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังเจ้าหน้าที่ทางการที่ใช้ความรุนแรงจากนั้นได้นำศพผู้เสียชีวิตทำการชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลรือเสาะก่อนจะมอบให้ญาตินั้นรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป